วันนี้เรามาทำช็อกโกแลตโทสต์กันค่ะ อันดับแรกเราต้องไปดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ ใช้อะไรบ้าง อันดับแรกนะคะก็คือนำขนมปังไปอบก่อนค่ะ เสร็จแล้วก็นำกล้วยนะคะมาหั่นแล้วก็จัดตกแต่ง นำโอรีโอมาแบ่งครึ่งนะคะทำแบบสับๆสับสน <laughs> เสร็จแล้วแล้วก็นำป๊อกกี้ค่ะมาหักนะคะ หักแล้วก็นำมาตกแต่งให้สวยงามค่ะ จากนั้นขนมปังที่เราอบไว้ก็เสร็จพอดีค่ะ วางลงในจานเลยอ๋อออกไปสิค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็จะเป็นนางเอกของเราก็คือไอศครีมช็อกโกแลตชิพค่ะ เสร็จแล้วแล้วก็ตักไอศครีมนะคะ วางไว้ตรงกลางของขนมปังเลยค่ะสวยๆน่ากินน่ากินน่ากินมากค่ะ เหมือนที่ร้านเขาทำเลยเนาะ เสร็จแล้วแล้วก็ใส่ช็อกโกแลตลงไปค่ะ ราดช็อกโกแลตอยากราดตรงไหนก็ราดราดเลยขอบไปแล้ว ไปนอกโลกเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะไปชิมว่ามันอร่อยแค่ไหน